มาดูชุด Godsmack ครับสาย nu อีกหนึ่งสายนะที่เสื้อไม่แพงมากนะครับอยู่ใน rate ที่ยังรับได้นะแล้วก็ลายสวยด้วยมาตัวแรกที่ผมใส่ก็ Godsmack นะตัวนี้ fade ๆเป็นปกอัลบั้มนะครับสวยด้วยมีหลังด้วยเดี๋ยวเอาให้ดูตอนจบคลิปมาที่นี่กันก่อนกองนี้ก่อน Godsmack ครับลายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลายที่ผมชอบมากนี่ detail เสื้อสวยนะครับแล้วดูด้านหลัง นี่ แล้วก็มีนี่ด้วย มีใบกชตรงนี้ สายนี้ต้องมีใบนี้ นี่นะครับตัวนี้ป้าย JN XL สภาพดีไม่มีตำหนิเลยนะครับตัวนี้ผมเปิดอยู่ 4,500 24.5 29ไซส์ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ XL นะครับสภาพดีนะถ้าจะไม่ผิดตัวนี้ลายนี้มี2ลายมีสภาพสี drop กับสภาพดีอ่ะไปกันต่อต่อไปแม็กไสยศาสตร์นะครับผมเรียกแม็กเอ้ยไม่ใช่แม็ก Godsmack ไสยศาสตร์นี่ครับมันเป็นหม้อต้มนะสภาพน็อตเลยครับสภาพน็อตป้าย JN XL ใหม่ยันป้ายนี่ตัวนี้ ใหม่กริบผ้าดำปีเลยนะครับน็อตเลยตัวนี้ ลายสวยนะมันจะมีแขนยาวด้วยนะแต่อันนี้เป็นแขนสั้นนะครับ ปีตัวนี้90นะตัวนี้90นะ <coughs> อก24 24.5 30ตัวนี้เปิดอยู่ 4,500 เช่นกันนะครับนี่ก็จะได้ Godsmack สวยๆอย่างนี้ไปใส่นะครับผม นี่ไงอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้สภาพดีไปแล้วตัวนี้จะเป็น feel สี drop หน่อยแต่ไม่เซอร์นะแค่สี drop นะครับ ตัวนี้มาในแท็ก 3A XL สี drop นิดนึงสำหรับใครที่ไม่ชอบดำๆนะชอบ feel สี drop fade นี่แบบนี้นะครับ สวย XL เหมือนกันนี่ตัวนี้อก23 23.5 ยาว 30 4,500 ครับผมราคาต่อรองได้ทุกตัวนะครับต่อรองได้ทุกตัวเลยนะ Godsmack อ่ะอันนี้ก็ปกอัลบั้มตัวนี้เป็นปี 2000 ตัวนี้ปี 2000 ครับนี่อันนี้ก็สภาพน็อตสภาพดีแป๊บนึงนะตัวนี้มาในป้ายเจอร์ซี่ครับเจอร์ซี่ XL ส่วนมาก Godsmack ที่ร้านจะสภาพดีนะครับหลายๆหลายตัวเลยดีกว่าที่ร้านจะคัดสภาพประมาณ1ปีอันนี้ปี 2006 หลังเป็นอย่างนี้สมาชิกวง ตัวนี้อก 23.5 24 ยาว 29 4,000 ครับตัวนี้ 4,000 ลายสวยนะลายสวยลายสวยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับของ Godsmack ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่ค่อยเจอแล้วผมบอกเลยว่าสภาพดีมากนะครับมาในป้าย 3A XL สภาพน็อตเช่นกันลายสวยมากนี่ นะครับ นี่ทำไมนี่ให้ดูทีลายสวยเสื้อทรงดีสมส่วนนะครับเผื่อใครเป็นสาวกวงนี้นะครับจัดได้ยกได้นะทั้งหมดที่เอามารีวิวยกได้นะครับเดี๋ยวทำราคาพิเศษให้นะครับ23 31ตัวนี้ 4,500 ครับผม 4,500 Godsmack สวยๆนะครับใครชอบวงแบบนี้นะครับสาย nu ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมมีทวิตมีอะไรด้วยนะเดี๋ยวผมมาให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนี่อย่างเช่นอย่างนี้ นี่ 3,500ไม่เกินไม่พวกนี้ไม่ข้าม 5,000 นะครับเปิดแบบเป็นราคาเผื่อๆที่พูด 5,000 เพราะมันประมาณ 4,000 3,500 นะครับยังไงก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นี่ผ้าขาวก็มีนะทวิต นี่ครับไม่ค่อยเจอสีนี้ผ้าขาวนะครับสตาร์เด็ก X นู่นนี่นั่นมีหมดยังไงลองติดตามหรือลองติดต่อเข้ามาตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะครับทักมาเลยนะยินดีต้อนรับแล้วก็ปรึกษาได้ทุกอย่างนะครับผมรูดบัตรได้ผ่อนได้หรือใครสะดวกมาหน้าร้านก็รามอินทรา34นะครับผมวันนี้ไปก่อนชอบยกได้นะชุดนี้ก็สแมัสสวยๆสวยๆไซส์ดีทั้งนั้นนะครับไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ